สวัสดีค่ะ ครูตุ่นนะคะวันนี้นะคะเราจะมาครูตุ่นจะมานำเสนอนะคะสื่อการเรียนการสอนเรื่องการจับคู่รูปภาพกับเงานะคะ อุปกรณ์ที่ใช้ในวันนี้ก็จะมีนี้นะคะ เป็นแผ่นฟิวเจอร์บอร์ดนะคะ แล้วเราก็จะมีรูปภาพที่เราปริ้นมาติดในฟิวเจอร์บอร์ดนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นฝั่งของรูปภาพเราก็จะมีคู่กับเงานะคะ แล้วก็จะมีตัวหนีบ โดยการปริ้นมาแล้วก็มาติดที่ตัวหนีบนะคะ ในฝั่งของเงาเราก็จะมีตัวของรูปภาพนะคะ ที่มาติดกับตัวหนีบอย่างนี้นะคะ ทีนี้วิธีใช้นะคะใช้วิธีการใช้ของอุปกรณ์นะคะ เราก็มาดู ว่าฝั่งนี้นะคะ ฝั่งที่เป็นรูปภาพ ของจริงเนี่ยตัวจริงเนี่ยนะคะ มีตัวอะไรบ้างอย่างตัวแรกเป็นยีราฟ เราก็จะมาดูเงานะคะ เงาของยีราฟเราจะให้นักเรียนหา มีเงาของยีราฟมีหลายตัวนะคะ เราก็นี่ไงเจอแล้ว ที่เป็นเงานะคะ ของตัวยีราฟพอจับคู่ได้เราก็จะมาหนีบเข้าคู่อย่างนี้นะคะ ไปเรื่อยๆนะคะ ต่อไปอะไรคะเด็กๆคะ สิงโตนะคะ สิงโต เราก็จะมาหาเงาของสิงโตกันนะคะ เจอละแล้วก็มาหนีบจับคู่อย่างนี้นะคะ ต่อไปอะไรคะเต่านะคะ เด็กๆก็เจอแล้วเงานะคะ ก็มาหนีบ คู่กันนะคะ ต่อไป ช้างตัวสุดท้ายนะคะ ช้างนะคะ นี่อย่างนี้ เมื่อเราได้ จับคู่ฝั่งนี้เสร็จเราก็มาดูที่ภาพของเงานะคะ ตัวอะไรบ้างเอ่ยจิงโจ้นะคะจิงโจ้ทีนี้เราก็มาหาดูจิงโจ้นะคะ เจอแล้วนี่นะคะ ตัวจิงโจ้มาจับคู่กับเงา ต่อไป กระรอกนะคะ กระรอกหาดูให้เด็กๆหาดูนะคะอ๋อนี่ไงกระรอกเราเจอแล้วก็มาหนีบคู่กันนะคะ ต่อไป อะไรคะกวางนะคะกวาง นี่เราก็หารูปกวางมาเจอนะคะ ก็หนีบคู่กันไป ต่อไป อะไรคะสุดท้ายเป็นนกนะคะ นกนะคะ ตัวสุดท้ายเราก็มาหนีบคู่กันนะคะ ส่งเสริมพัฒนา ส่งเสริมพัฒนาการ ของเด็กสติปัญญานะคะก็จะช่วยพัฒนาใน กล้ามเนื้อมัดเล็กด้วยเพราะว่าเราได้บีบตัวหนีบอย่างนี้นะคะกดใช้มือแรงกดลงไปนะคะ เพื่อที่จะ ให้เด็กแล้วก็จำแนกภาพกับเงานะคะเพื่อส่งเสริมพัฒนาการ ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณค่ะ